เขาไม่ต้มแล้วก็มายำ
ครับ
มดแดงอ่ะอร่อยมากเลยมันกรอบนะ
ครับ แซ่บบ่อาจารย์
หอยเชอรี่มันไม่เหนียวครับ
โอ้
ยำไข่มดแดงอ่ะไอ้ยำมดแดงอ่ะ
สุดยอดเลย ครับ
อร่อยครับเพราะหอยเชอรี่ตัวนี้มันไม่เหนียวไง
สุด ครับ อาจารย์
ครับ
ที่อาจารย์ทำเป็น บ่อเป็นที่พักแบบอยู่กลางน้ำแบบนี้เนี่ยอาจารย์ ไว้รองรับแขกหรือว่าพักเองครับ
ไม่รองรับแขกครับพักเองผมพักหลังนู้นครับหลังเล้าหมู
อ๋อ
<laughs> ตีเป็นลูกกงลูกกงอ่ะมันหายใจสะดวกสบายโล่ง
ครับ
ครับเวลา
อยู่แบบ
เราชักผ้าขึ้นแล้วก็เรามองกลางคืนก็มองเห็นน้ำเห็นอะไรเงี้ย
อันนั้นที่พักอาจารย์
ใช่
สุดยอดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ อันนี้คือบ่อ
บ่อไอ้หอยเชอรี่ครับ
อู้นี่บ่ออาจารย์เทียน
ใช่
อู้สุด
ถ้ามันร้อนก็เราก็เปิดน้ำช่วย
ยอดเลย ครับผม ได้บรรยากาศเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> มันก็ใช้ได้ระดับห้นึ่งครับ
โอ สุดยอดสุดยอดครับอาจารย์ ทำเองบ่อาจารย์นะครับ
ครับทำเองครับ
โอ้
ก็คิด เองก็มันไดมันตัวเล็กไปหน่อยนึง
ครับผม
แล้วก็เราปล่อยทำมะพร้าวเนี่ยเราปล่อยเป็นทีละสี่หัวเหวี่ยง
น้ำเราได้มาจากไหนครับอาจารย์
จากถังโซลาร์เซลล์นะครับ
ทางโซลาร์เซลล์
ครับ
ดูดน้ำขึ้นมาจากไหนบาดาลบ่อาจารย์
ไอโซลาร์เซลล์ดูดขึ้นไปใส่ครับ
อ๋อโอ้เป็นการ
บาดาล
ไดโวขึ้นมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่เดี๋ยวเอาขึ้นไปที่ถังจะปล่อยลงบ่อแล้วก็มีก๊อกหมุนไปซ้ายขวาครับ
อ๋อ อันนี้บ่อหอยเชอรี่สีทองบ่อาจารย์
ใช่
ครับ
ครับลงไปได้เลยครับตรง ไม่เป็นไร
ไปได้บ่อาจารย์
ไปได้เลยเดินไปได้เลยครับ
<laughs>
ไม่
บ่เป็นตะแป่นพริกบ่
แต่ปูตีอย่างดี
โอ้ โอ้อาจารย์แบบทำแบบลดต้นทุนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ โอ
เดินไป้ได้เลยครับไม่
ครับผม โอ้แน่นหนาเลยครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้บ่อหอยเชอรี่
ใช่
ในกระชังบ่อาจารย์
ในกระชังครับ
มีกี่กระชังอาจารย์
มี เลี้ยงสองกระชังตัวนี้จะไว้เลี้ยงปลานิล
ครับ
มาใหม่ ให้มันโตสักก่อนค่อยปล่อยออกสู่ข้างนอกครับถ้าตัวเล็ก
ครับ
มันจะโดนปลากิน
ครับ หอย
ยังไม่ได้ซื้อปลามาแต่ก็ทำเตรียมไว้ครับ
อาจารย์ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากได้นี่พอการตลาดให้กับลูกค้าไหมครับ
พอมีนะครับหอยเชอรี่อยู่เยอะอยู่นะครับเป็นร้อยอะครับเป็นกระชังเป็นร้อยตัวครับเป็นร้อยสองร้อยอะ
ครับ
เยอะครับ ไอ้ข้างนอกบ่อก็เยอะครับ
ขายยังไงอาจารย์
ถ้าเรามาคุยอะไรกัน
เนาะ
ผมก็ไม่คิดอะไรแพงก็พอใจ ครับไม่เหมือนเมื่อก่อนมันบูมนะมันก็เมื่อก่อนตัว5 บาท10 บาทเนาะ
ครับ
ไข่ฝักได้20ตอนนี้มันก็ ครับเยอะอยู่ครับ
ครับอาจารย์เลี้ยงยังไงครับเทคนิคครับผม
ก็ เลี้ยงหอยเชอรี่เลี้ยงง่ายค่ะน้ำดีค่าดินดีเนาะ
ครับ
มันก็เลี้ยงง่ายๆผม ปีที่แล้วผมเน้นไอ้ใบอันนั้น ใบชะยานะ
ไม้ชายา
อ้อยใบชะยาใบผงชูรสนะให้กิน
ครับ
ตัวมันจะเป็นแผลครับ
ครับ
ผมก็ไม่เชื่อใครเนาะแต่ให้กินเยอะเป็นจริงๆครับ
ครับ
ทุกวันนี้ผมให้กินใบหม่อนกับนั้นเฉาเหวยครับ
ฮะ
นั้นเฉาเหวยครับ
น้ำเฉาเว่ยบ่อาจารย์
ใช่
อู้
นี่นั้นเฉาเหวยครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย
ครับ น้ำเฉาเว่ยนี่ก็คือพืชบ่อาจารย์
นั้นเฉวยที่เขากินรสคมเบาหวานอะไรพวกนี้
อ๋อ
ป่าช้าเหงาคือหนานเฉวย
ครับ
ตัวนี้ให้กิน แล้วปลูก
หอยเชอรี่กินได้บ่อาจารย์
ใช่เขากินเนี่ยครับกินอย่างดีครับ แล้วไม่เป็นโรคเพราะว่าเขาคนกินก็ว่าแก้โรคเนาะ
ครับ
มันขมนะครับใบมันขม
ครับ ไหนอาจารย์ตัวนี้เป็นใบ
เนี่ยใบเนี่ยหนานเฉวยครับ
น้ำเฉาเว่ยบ่อาจารย์
ใช่
โอ้
ผมปลูกไว้เยอะเมื่อเช้านี่คนไม่ได้ไปดูเขาได้ตัดผมทิ้งเยอะ
โอ้เป็นเทคนิคเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ปลูกทีเดียวมันถ้ายิ่งตัดยิ่งแตกนะไม่ต้อง รดน้ำก็ได้เขาก็งามเขา
อาจารย์ปลูกเองเลย
ใช่
ครับ
ปลูกฝังไปข้างล่างนู่นแหละ
อาจารย์หอยนี่แต่ละบ่อนี่ประมาณกี่โลครับ
อันนี้มันเป็น100-200ตัวขึ้นนะครับเราก็ไม่รู้หนักเท่าไหร่
หลายสิบโลเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่มันเยอะอยู่ครับอยู่ข้างล่างอย่างนี้
ถือว่าเยอะอยู่
ครับ
ครับเพิ่นขยายพันธุ์ก็อยู่ในนี้เลยบ่อาจารย์
ไข่ ใช่อยู่นี่มันก็ไข่ แต่ที่จริงกินพวกนี้เขาไข่น้อยครับถ้ากินใบผงชูรสใบชะยานี่เขาไข่เก่งแต่มันกระทบต่อเขา
ไข่เก่ง ครับ
กินเปลือกก็จะเปื่อยนะ เขาจะตาย
อาจารย์ที่ผมเห็นอาจารย์ทำ
ครับ
เป็น ท่อพลาสติก สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
อ๋อ ให้ผักตบชวาอยู่คงที่
อ๋อ
ผักตบชวาอยู่คงที่แล้วก็หอยก็ไปอยู่ข้างล่างครับ
ครับ
ไปกินล่ากินอะไรเขานะครับ
โอ้ คือเป็น จำกัดล้อมรอบพื้นที่ให้ผักตบอยู่
ใช่ใช่ ใช่
รากอยู่ข้างล่างก็หอยก็ไปกิน
ครับ
โอ้ อาจารย์เฮ็ดดีเนาะ สุดยอดเลยไข่ก็อยู่ในนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ก็ไข่
โอ
ก็กิน้
ข้างในมีปลาไหมอาจารย์
ล่ากินเลย ไม่มีตอนนั้นผม ล้างกระชังนะ ปลามันโดดเข้าเนียนปลาช่อนตัวเล็กนะ
ครับ
มันโดดเข้าได้ยังไงไม่รู้
ครับ
มันก็โดดออกครับตัวเท่านี้ <laughs> ก็เลยว่าโอ้
โอ้ ปลาหลงเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
โอ้
มันกระโดดเข้ามันเก่งยอม
อาจารย์เลี้ยงเยอะไหมครับหอยเชอรี่มีแต่บ่อนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งบ่อนี่มีหอยชีทั้งหมดนะครับดูไข่ตามไม้เต็มหมดนะ
มีทั้งนอกกระชังและข้างในกระชังอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ก็อยู่ในนี่แหละ
พื้นที่ล้อมรอบของเราที่เป็นคลองไส้ไก่ล้อมรอบที่พักอาศัยนี่ก็คือ
ครับ
มีทุกอย่างที่กินได้
ใช่
นี่คือแหล่งอาหารเนาะอาจารย์
ครับอันนั้นก็ฝรั่งก็เก็บไปหลายรุ่นแล้ว
โอ
<laughs> ฝรั่งไส้แด้งแฟนก็อร่อยมากก็บอก
ปลูกทุกอย่างที่กินได้อาจารย์
ครับ
สุดยอดเลยครับ
มีไอ้นั้นสองต้น
ครับ
ไม่เคยได้ไปดูเขาเลย ไอ้ อะไร
แล้วอาจารย์เวลาเก็บผลผลิตนี่ที่อาจารย์นำมาทำเป็นอาหารที่ ในเกษตรผสมผสานพื้นที่เราเนี่ยมีอะไรครับอาจารย์ที่นำมาทำเป็นอาหาร
สมัครจะเป็นผักบุ้ง
ผักบุ้งอาจารย์เป็นพืชเนาะ
ใช่ ครับแต่หอยมันก็มีแต่ผมไม่กินไง
ครับ
นอกจากเขามาเก็บ ไอ้คนงานเขามาผู้จัดการเขามาก็ ทำกินเอง
โอ
เอามาทำให้กินแล้วก็กินอย่างแต่เขาทำให้
้ ครับ ครับผม
แต่เราไม่เอามาฆ่าเขาไง
ครับผม
อย่างหอยเนี่ย วันนั้นเฮ้ยเขาว่าเขาอยากกินหอยก็เองก็ไปตักเอาสิตักเอา20 ตัว เขาไม่ต้มแล้วก็มายำ
<laughs> ครับ
มดแดงอ่ะอร่อยมากเลยมันกรอบนะ
ครับ แซ่บบ่อาจารย์
หอยเชอรี่มันไม่เหนียวครับ
โอ้
ยำไข่มดแดงอ่ะไอ้ยำมดแดงอ่ะ
สุดยอดเลย ครับ
อร่อยครับเพราะหอยเชอรี่ตัวนี้มันไม่เหนียวไง
สุด ครับสุดยอดครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ครับบอกเทคนิคการเลี้ยงหอยเชอรี่ง่ายๆหน่อยอาจารย์ ให้พี่น้องเกษตรกรได้นำไป
หอยเชอรี่
ต่อยอดครับ
เลี้ยงตัวเลี้ยงไข่เลี้ยงไข่ก็เอาไข่ใส่กระชังลอยน้ำนะ ครับเอาอะไรปิดข้างบนไม่ให้โดนฝน
ครับ
โดนแดดไม่เป็นไรครับ แล้วก็ออกเองเขาครับ ถ้าจะเลี้ยงเป็นกระชังบกมันต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเนาะ
ครับ
แต่เลี้ยงอย่างนี้เราไม่ต้องวุ่นวายกับการเปลี่ยนน้ำ เพราะน้ำเนี่ยเรามันถ่ายเท ถ้าเลี้ยงกระชังบกก็ต้องปล่อยน้ำล้างขี้เขาอะไรเขาเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็แบบดึงเขย่าเขย่า ถ้ามันขี้ลงไปปลาก็จะคงจะกินขี้เขานั่นแหละ
ครับ
อยู่ในน้ำมันเราไม่ทำอะไรให้อาหารอย่างเดียว
ครับ
4 วัน 3 วัน 4 วันให้อาหารทีนึง
อืม
ไม่ได้ให้ทุกวัน
ครับ นี่คือเป็นหอยที่สะอาดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ครับแล้วก็กินในรากผักตบชวาเนี่ย
โอ้
เขาออกมาเขาก็กิน
ครับ
ครับมันก็
โอ้
ประทังได้นะ
สุดยอดเลยครับอาจารย์
ประทัง ผักบุ้งมันก็เกิดมันก็กินรากผักบุ้งแหละ
อืม
ครับอยู่ข้างนอกเราไม่สนใจมันหรอกมันหากินเองมันได้
ครับ ครับ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
ครับ อย่างที่เราเห็นเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
นี่คือเทคนิคการเลี้ยงหอยเชอรี่
ครับ
ครับถ้าพี่น้องอาจารย์ถ้าพี่น้องอยากได้เกี่ยวกับ
ครับ
หอยเชอรี่
ครับมาเลยครับโทรมาเลยครับ
ช่องทางการติดต่อครับ
ครับ 0908293267 ครับ
อาจารย์พนมเทียน
ครับอาจารย์เทียนครับ
อาจารย์เทียนนะครับ
ครับ
พี่น้องติดต่อได้ อาจารย์ครับมีอะไรฝากกับพี่น้องเกษตรกรไหมครับผม
ครับ ลองเลี้ยงดูครับเลี้ยง ไปกินครับถ้ามีสถานที่มีน้ำมีอะไรเลี้ยงไม่กินครับไม่ต้องไปลำบากไปซื้อเขาทุกวันนี้มันสารเคมีมันเยอะ
ครับ
ครับหอยก็เริ่มหมดครับตามบึงตามหนองต่างๆนะสารเคมีลงแต่ถ้าเลี้ยงนี่ไม่มีสารเคมีครับ น้ำข้างนอกไม่สามารถที่จะไหลเข้าบ่อเราได้
อืม
ครับไม่มีเข้ามาครับ
ครับ
อยู่ในบ่ออย่างเดียว
เราควบคุมได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
มีแหล่งอาหารปลอดภัย
ใช่
ได้เปรียบเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
<laughs>